วันนี้จะมาแนะนำเครื่องให้ทางคุณกิตนะฮะให้ได้ฟังนะฮะเครื่องตอนนี้ บูธของตรงนี้ก็จะเป็นบูธของธนสารนะครับที่เราเครื่องเครื่องตัวนี้จะเป็นของโอริก นะครับเป็นงาน texture print นะครับเป็นงานเน้นปริ้นนูนนะครับพิมพ์แค่รอบเดียวนะครับไม่ต้องหนุนข่าวเยอะนะครับเป็นงานเน้นพวกแนวศิลปะเป็นหลักนะครับ นะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ที่เราเปิดตัวนะครับเราสามารถสามารถเคลือบทอง ลงไปอย่างนี้ได้บนบนแคนวาสนะครับเหมาะงานศิลปะนะครับหรือว่างานมงคล นะครับ ก็สามารถมาเยี่ยมชมตัวอย่างที่บูธได้ก็ผมพาไปเดินดูตัวตัวอย่างที่เรามีพิมพ์ไว้นะครับที่เราเขียนเฟรมไว้จะเห็นภาพมากกว่า นะครับก็สังเกตนะครับก็จะมี ความนูนลึกตื้นที่แตกต่างกันในรูปภาพ นะครับพอเราทำเฟรมเสร็จก็จะมีความสวยงาม นะครับโดดเด่นนะครับแล้วต้นทุนไม่แพงนะครับสามารถไปอัพราคางานได้แต่ค่อนข้างหลายหลายหลายหลากหลายมากตัวนี้ นะครับเครื่องตัวนี้จะพิมพ์เป็นแผ่นได้ม้วนได้ โดยเราที่เราเรียกว่าเครื่อง texture print นะครับ นะก็จะเป็นศิลปะที่เราตั้งโชว์ไว้นะครับ เป็นรูปต่างๆ นะฮะ อย่างภาพนี้ก็จะมีความนูนที่รูปแบบแตกต่างกันหลายระดับนะครับเพราะความนูนสมัยก่อนทำได้เนี่ยมันต้องระดับเท่ากันแต่เนี่ยมันมีระดับที่แตกต่างกันที่ว่ามีตื้นกว่าลึกกว่า layer ที่ซับซ้อนกว่านะครับเป็นโปรแกรมการจัดการอาจจะฉลาดขึ้น นะฮะ ก็อย่างนี้ก็จะมีการเคลือบทองตรงจมูกตรงนี้นะครับขึ้นมานะครับมีความแตกต่างของรูปภาพ นะฮะ อย่างรูปนี้ก็เหมือนกันก็จะมีเส้นลึก ของรูปภาพกับเส้นบางที่ที่เกิดขึ้น นะครับทำให้ตัวรูปภาพเองเนี่ยสมจริงมากขึ้น เหมือนภาพน้ำมันมากขึ้น นะฮะ ก็ตัวภาพของเราทำให้นูนสุดตอนนี้ก็จะเป็นประมาณอยู่ที่สามมิลภาพนี้อยู่ประมาณสองมิล นะครับความลึกของรูปภาพก็จะค่อนข้างที่จะชัดเจน กับลายต่างๆ texture ของลายภาพนะครับเห็นได้ค่อนข้างชัด ครับตัวนี้ก็จะเป็นเคลือบทองนะครับเป็นลายเส้นที่เน้นลายเส้นเป็นหลัก ในรูปนี้นะครับ
อะไรนะคะ ค่า
นะครับ
ตัวนี้น่าจะประมาณห้าพันเก้าค่ะถ้าจากโรงงานใช่ค่ะ
ครับ เดี๋ยวเดินดูบูธ ไป ฝั่งนี้ก็ได้ครับเดินฝั่งนี้แล้วกันนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นของบูธธนสารจะเป็นแบรนด์ของ Leaf นะครับก็จะมี ดี ที เอฟ กับ ยู วี ดี ที เอฟ ที่เคลือบทองได้นะครับแล้วก็พิมพ์แบบธรรมดานะครับมีทั้งหมดสามรุ่นมาด้วยกันตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นกลางแล้วก็รุ่นใหญ่ นะครับนี่เป็น ยู วี ดี ที เอฟ นะฮะ งานที่ออกมาก็จะประมาณ สไตล์อย่างนี้นะครับสามารถลอกแล้วก็ติดได้เลยเป็นสติกเกอร์ที่ตอนนี้กำลังฮิตมากโดยที่ไม่ต้องไป die cut เพิ่มเติมนะครับ
ตัวตัวนี้เครื่องเท่าไหร่ครับตัวละ
ตัวนี้ราคาอยู่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ ใช่ครับ นะครับเราสามารถแปะได้เลยนะครับ แล้วก็แปะใส่วัสดุอะไรก็ได้ครับ แล้วก็กดๆนะครับ เราสามารถลอกได้เลยครับเป็นชิ้นงานสวยงามได้นะครับ ถ้าเป็นอะคริลิกใสเราก็จะมีการ test ว่าสีขาวทึบหรือไม่ทึบ มีความฟุ้งกระจายของเส้นขอบหรือไม่นะครับ มีการ test ค่อนข้างละเอียด นะครับ ทั้งสองรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีของเราเลยสองรุ่นนี้ ยู วี ดี ที เอฟ นะครับไม่พอนะครับ เครื่องนี้เราสามารถมาปรับแปลง adapt ใช้กับด้วยเราใส่เทคนิคพิเศษเราสามารถพิมพ์ภาพ canvas ได้ อันนี้จะเป็นฟิล์มฟิล์มบีที่เครื่องอื่นทำไม่ได้ พิมพ์ภาพ canvas ได้สติกเกอร์ die-cut ได้ นะครับสติกเกอร์ die-cut ที่ภาพคมชัดนะครับ นะครับ เราสามารถพิมพ์สติกเกอร์ die-cut ได้เลย อันนี้ได้ตัดไว้ไหม เอ้ยไม่ได้ตัดไว้เหรอ นี่เดี๋ยวอันนี้ die-cut ไว้ยัง นะฮะ
ไม่ได้เลยค่ะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็สามารถพิมพ์พวกสติกเกอร์ฉลากคนนี้ได้เพิ่ม ถ้ากับว่าเครื่องเดียวสามารถ all in one ได้ นะครับพิมพ์พวกไวนิลอันนี้เป็นสติกเกอร์ inkjet ทั่วไปที่เราพิมพ์ภาพมันจะพิมพ์คมชัดกว่าสติกเกอร์ inkjet ทั่วไป เนื่องจากว่าเขาไม่มีล้อจับเขาใช้แกนตัวนี้ในการขับเคลื่อนทำให้มันเสมอกัน ถ้าล้อจับมันทำให้ภาพมันกระดก นะครับ มันก็ทำให้มันพิมพ์คมชัดขึ้น นะครับ ก็สามารถทำพวกถุงขนม อันนี้คือโปรเจกต์ที่เราเพิ่งทำให้ลูกค้าเสร็จไป สามารถพิมพ์อลูฟอยล์ได้เครื่องนี้ ที่เป็นถุงขนมได้เผื่อมีเพื่อนๆมีงานประเภทนี้ นะฮะ ก็ในงานก็จะมีซื้อเครื่องแล้วก็แถมเครื่องตัดให้เครื่องหนึ่ง ใช่ตัวเป็นตัดสติกเกอร์อย่างเงี้ยไม่งั้นมันก็จะตัดยากให้มันเยอะๆขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ดี ที เอฟ สี่หัวที่เป็นตัว full option ของเรา auto วนกาว auto แช่หัว ดี ที เอฟ ที่ทำเกี่ยวกับเสื้อผ้า ของเราก็จะมีฟิล์มหลากหลายนะครับ แล้วก็จะมีฟิล์มที่อาจจะไม่ค่อยเห็นทั่วไปเรามีทำห้องไว้ห้องหนึ่งเป็นเขาเรียกว่าเสื้อที่เราใส่กลางคืนตอนเช้ามันจะมองไม่เห็นแต่พอมันเป็นความมืดเสร็จเสื้อมันจะมีแสงออกมา ในห้องนี้นะครับ เรามีจำลองไว้นะฮะ ครับ ก็สองหัวนะครับ แล้วก็มี Sublimation ที่เปิดตัวใหม่ก็มีทำเครื่องซับเพิ่มมานะครับ อันนี้สี่หัวพิมพ์เครื่อง Sublimation ไอแปดหัวพิมพ์นะเครื่องนี้แปดหัวพิมพ์เป็นอุตสาหกรรมนะครับ เป็นเราเพิ่งทำตัวตลาดงานซับ แปดหัวนะครับ แล้วก็ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่อง ยู วี สองหัว ทั่วไปนะครับ ขาวสี นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง ยู วี ขาวสีวันนี้เงาวันนี้ด้านนะครับ ก็เป็นเครื่องที่ค่อนข้างได้ ยอมรับค่อนข้างเยอะตัวนี้นะครับ ขายได้ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน นะครับ ก็นี่ก็จะเป็น ยู วี เฟเบตนะครับ จี หก นะครับ ทั่วไปนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฮไลท์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้ ตัว Eco แปดสี ซึ่งเราเพิ่งนำเข้ามา test ก็คือปกติ Eco เนี่ยจะมีแค่สี่ ซี ซี แอล วาย เค แต่เนี่ยเราใส่ แอล ซี แอล เอ็ม กับ แอล โอ อาร์ กับ แอล เค เข้าไปทำให้สีส้มเนี่ยคล้ายๆกับเลียนแบบของ Epson เอส แปด แอล สีให้มันกว้างขึ้น นะครับตัวนี้ ครับแล้วก็นี่เป็นหนึ่งหัว Eco ธรรมดาหนึ่งหัว แล้วก็จะมีของเครื่อง ยู วี Pro ที่เป็นสามยี่เอาไว้พิมพ์ไวนิลตู้ไฟ นะครับ แล้วก็จะมีตัวเฟเบต สามรุ่น นะครับ ตั้งแต่ ไอ หนึ่งพันหกร้อย นะครับหกสิบ เก้าสิบ แล้วก็ จี ห้า ไอ หกศูนย์เก้าศูนย์ แล้วก็ตัวเล็ก เริ่มต้นจะเป็นตัว เอ่อ เอ สาม นะครับเริ่มต้น แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น ดี ที เอฟ เหมือนกัน สาม รุ่น คือที่เน้นราคากลุ่มตลาดที่ค่อนข้างที่จะจับต้องได้ จะเป็นตัวเล็กนะครับไซส์เล็กหก สามสิบเซนหกสิบเซนแล้วก็ ไอ สามพันสอง นะครับ ก็บูธทั้งหมดประมาณนี้ครับผม
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับผมครับผมครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณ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 ครับ